ติดตามเพจแม่โบตั้งแต่ก่อนคลอด ตอนนี้สิบเดือนเต้าล้วนมาตลอด และจะให้ไปเรื่อยๆเลยอ้ายดีใจจังเลยนะคะเนาะคือจริงๆต้องบอกว่า อย่างที่คุณแม่ค่ะรู้กันดีอยู่แล้วนะคะเนาะแม่โบเอค่ะเป็นคุณแม่ที่ให้นมลูกนะคะเนาะเป็นคุณแม่นักปั๊มปั๊มนมให้ลูกกินเจ็ดปีนะคะคือใดๆก็ตามแต่คือมันมีความรู้สึกว่ามันฟินมัน finale มันมีความสุขมากตลอดเส้นทางนี้ และทำทั้งทีค่ะอยากจะทำให้มันเป็นตำนาน เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าแบบเฮ้ยจะมีลูกกี่คนแต่คือในในคอนเซปต์ของเราอะค่ะคือเราแค่รู้สึกว่าเราอยากจะมีลูกคนเดียวเออแล้วก็ในความที่เราอยากจะมีลูกคนเดียวใช่ไหมคะเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากทำหน้าที่เนี้ยให้มันเต็มที่ the best ที่สุดนะคะเพื่อในวันหนึ่งอะค่ะที่เรารู้สึกว่าแก่ไปหรือนู่นนี่นั่น เราจะมีความรู้สึกว่าเราจะไม่เสียดายเวลาเลยที่เราได้ทำหน้าที่เนี้ยอย่างเต็มที่สมบูรณ์ที่สุดอ่าเพราะฉะนั้นคือเราเองก็เลยบอกว่าให้นมลูกนะคะ นมผงอะไม่เคยได้เงินฉันแม้แต่บาทเดียวลูกไม่เคยได้กินนมผงเลยแม้แต่หยดเดียวไม่เคยเสียเงินซื้อนมผงเลยแม้แต่บาทเดียว เสียเงินทุกอย่างได้เพื่อให้ลูกได้กินนมแม่จ้านี่บอกเลย เพราะฉะนั้นคือคุณแม่คนไหนนะคะ ที่แบบคุยอยากอินอยากฟินนะคะ เรื่องนมแม่กับดิฉันคือเรียนเชิญได้เลยนะคะ เพราะว่าคือก็เกลามาจากประสบการณ์ของตัวเองนั่นแหละนะคะ ตอนแรกก็ไม่ได้แบบสวยหรูหรอกผ่านทุกสิ่งทุกอย่างทุกยากลำบากมาเหมือนกันกับคุณนั่นแหละ แต่ว่าสุดท้ายแล้วค่ะก็คืออ่ะนะคะรู้ว่าแบบอ่ะเราก็สามารถที่จะให้นมลูกได้อย่างสำเร็จนี่ได้นี่อะไรอย่างนี้นะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็คือมานะคะ คุยกันได้เมามอยกัน